หวังดีจริงๆ แมทโผล่เตือนเจี๊ยบพิจิตรา โพสต์แบบนี้ระวังทัวร์ลง ต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสละครฟ้ามีตะวันจากช่อง 7 กำลังมาแรงสุดๆ โดยเฉพาะบทของเนตรที่รับบทโดยสาวเจี๊ยบพิจิตรา มาในลุคร้ายๆแซ่บๆ ทำเอาคนเกลียดทั้งประเทศแล้วตอนนี้ และล่าสุดสาวเจี๊ยบก็ได้โพสต์รูปสุดแซ่บพร้อมกับแคปชั่นว่า จะแสนดีไปทำไม เขาเลือกคนที่ถูกใจ ไม่ใช่คนดี ละครมาแล้วมาดูกันนะคะ #ฟ้ามีตะวัน ซึ่งก็มีแฟนละครตัวจริง อย่างสามีหนุ่มบอยพีชเมกเกอร์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวภรรยาว่าแหมคุณเนตรดึงทุกฉากเลยนะครับ ขณะเดียวกันสาวแมทภีรนีย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เตือนว่าระวังค่ะ เคยใช้แคปชั่นนี้แล้วทัวร์ลงเฉย เพราะเจ้าตัวเคยโพสต์ข้อความนี้แล้วโดนกระแสโจมตีอย่างหนัก ซึ่งสาวเจี๊ยบก็ได้ตอบกลับสั้นๆว่า นี่ก็กลัวอยู่ค่ะ และก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า พี่เจี๊ยบน่ารัก ไม่มีทัวร์ไหนลงแน่นอนค่ะ ไม่ได้แย่งหลัวใคร ไม่ต้องกลัวค่ะ น้องเจี๊ยบน่ารัก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ